ก็ตอบคำถามนะครับเกี่ยวกับ ความรู้สึก ในการใช้น้ำหมักนะครับก็ มีความรู้สึกว่าก็คงจะ ต้องลองอีกนะครับลองอีกลองใช้ต่อไปคิดว่าคงจะมีผลนะครับข้าวก็เม็ดสวย นะครับน้ำหนักคงดีนะครับคงดีขึ้นมากๆนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกครั้งกับรายการเกษตรกล้วยๆนะครับ วันนี้เกษตรกล้วยพาพ่อแม่พี่น้องมาติดตามการใช้น้ำหมักหลักหมื่นในการทำนาข้าวนะครับ วันนี้ก็มาติดตาม นาข้าวของครูไม้นะครับ ครูสนามนะครับ อยู่ที่ ร้อยเอ็ดนะครับ ผมก็เป็นผู้ที่ใช้น้ำหมักหลักหมื่นในปีแรกและใช้จนครบกระบวนการตั้งแต่ เริ่มปลูกนะครับ จนแตกกอจนมีรวงรวมถึงการเก็บเกี่ยวได้ผลผลิตมาและสรุปผล ให้กับพ่อแม่พี่น้อง ทางบ้านได้ดูกัน วันนี้เกษตรกล้วยๆก็เลยมาอัปเดตให้ดูนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้กับพ่อแม่พี่น้องในการทำนาข้าวว่าใช้กับน้ำหมักหลักหมื่นกับการใช้อินทรีย์แล้วเป็นอย่างไรบ้างมาติดตามกับ การทำนาข้าวของครูไมกันเลยนะครับนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่น้องข้าว หลังจากเริ่มหว่านนะครับ มีการเจริญเติบโต แล้วงอกงามจนถึงกับต้องได้ตัดใบทิ้งนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เป็นโรคเป็นราอะไรนะครับ ทางคุณครูไมเขาได้ทำการตัดต้นนะครับ ก็เหลือแต่ตอนะครับ ก็เป็นวิธีการเป็นเทคนิคกระบวนการในการทำนาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ และฉีดน้ำหมักหลักหมื่นคุมมาเรื่อยๆจนถึงนะครับน้องข้าว อุ้มท้องแล้วน้องข้าวเริ่มมีรวงข้าวสวยๆงามๆมาให้ท่านชมดูแบบนี้นะครับ เกษตรกล้วยก็เลยได้สรุป แบบคร่าวๆนะครับ จากการทำนาของครูไมภูสนามนะครับ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มาให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ดูกัน ในการปลูกข้าวนะครับ ทำนาข้าวตามที่ ทุกคน ถามเกษตรกล้วยมาก็ได้เก็บรวบรวมข้อมูลในช่วงสามเดือนนะครับ ที่ ชาวนาอย่างครูไม้ภูสนามได้ใช้กับ น้ำหมักหลักหมื่นและผลิตภัณฑ์ของอาจารย์พจน์สารปรับปรุงดิน ก็เห็นมาตามภาพโดยใช้ภาพอธิบาย กระบวนการทำแล้วกันนะครับ การทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเกษตรกล้วยๆก็จะคงได้อัปเดตอ่าและเข้าไปสัมภาษณ์สดให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ดูในแปลงต่อๆไปนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางในการปฏิบัติในการทำนาข้าว อันนี้เป็นนาปีนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่จะปลูกในนาปังก็เตรียมนะครับ เตรียมดินได้เลยตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะครับ จนถึงขั้นตอนสุดท้ายในการเก็บเกี่ยววันนี้นะครับ การเรียบเรียงรูปเรื่องราวของครูไม้ภูสนามมีเพียงเท่านี้นะครับ
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศ
มาฟังเสียงจากท่านครับ
การตากข้าวนะครับ หลังจากเก็บเกี่ยวไปแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ ก็จะสรุปคร่าวๆนะครับนาแปลงนี้สิบ สี่ไร่นะครับ สิบสี่ไร่ก็ได้ข้าวเพิ่มขึ้นนะครับจากปีกลายนี้ ปกติก็ได้ข้าวอยู่ประมาณ เจ็ดตันนะครับปีนี้ก็เพิ่มขึ้นอีกสองตันก็ได้ข้าวประมาณเก้าตันนะครับ ครับจากการใช้ ทดลองใช้น้ำหมัก ของอาจารย์พจน์นะครับเราใช้ไปนาทั้งหมดสามสิบไร่ นะครับประมาณสามสิบไร่เราก็ใส่น้ำหมักใช้น้ำหมักไป รวมทั้งหมดห้าแกลลอนนะครับ เป็นสูตร หนึ่ง สองแกลลอนสูตร สอง สามแกลลอนนะครับ ผลปรากฏว่าข้าวก็ได้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ ข้าวเม็ดสวยนะครับดังที่ปรากฏนะครับแล้วก็ได้เพิ่มขึ้น ก็คิดว่า คงได้ผลนะครับ ก็ตอบคำถามนะครับเกี่ยวกับ ความรู้สึก ในการใช้น้ำหมักนะครับก็ มีความรู้สึกว่าก็คงจะ ต้องลองอีกนะครับลองอีกลองใช้ต่อไปคิดว่าคงจะมีผลนะครับข้าวก็เม็ดสวย นะครับน้ำหนักคงดีนะครับคงดีขึ้นมากๆนะครับขอบคุณครับ ความรู้สึก ในการใช้น้ำหมักนะครับก็ มีความรู้สึกว่าก็คงจะต้องลองอีกนะครับลองอีกลองใช้ต่อไปคิดว่าคงจะมีผลนะครับข้าวก็เม็ดสวย นะครับน้ำหนักคงดีนะครับคงดีขึ้นมากๆนะครับขอบคุณครับ
เกษตรกล้วยก็ต้องขอขอบคุณครูไม้ภูสนามครับที่ได้บันทึกภาพ ขั้นตอนการทำนาข้าวครับตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ มาให้ท่านผู้ชมไว้ดูนะฮะจนถึงเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว สรุปเป็นภาพเสียงให้กับเกษตรกล้วยๆเผื่อถึงพี่น้องเกษตรกรทางบ้านได้ชมกันนะครับอันนี้ก็เป็นลานตากข้าวกลางถนนครับของครูไม้ภูสนามนะครับที่ทำไว้ทั้งหมดสี่สิบไร่ตอนนี้ก็ขึ้นยุ้งขึ้นฉางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ยุ้งเต็มครับยุ้งเต็มนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณ ครูไม้อีกครั้งนะครับที่เป็นแนวทางให้กับพี่น้องเกษตรกร ไทยนะครับที่จะนำไปใช้ในการปลูกข้าวของแปลงเรานะครับแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องเกษตรกร ได้เป็นอย่างดีแล้วก็ความเชื่อมั่นให้กับพี่น้อง ที่จะปลูกข้าวโดยตรงนะครับวันนี้เกษตรกล้วยๆก็มีเรื่องราวในการทำนาเพียงเท่านี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านกล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วเจอกับเกษตรกล้วยๆในคลิปต่อไปสวัสดีครับผม